อ่ะโอเค คงมีหลายคนอยากรู้ว่ามันย้ายยังไงเมื่อเราได้การ์ดมาใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัวไก่ก่อนนะเอ้ยไม่ต้องตัวไก่ตัวหลักเนี่ยแหละ ก็คือถ้าเกิดเราอยากย้ายเซิร์ฟไม่ยากครับ ก่อนอื่นเลยเราก็แค่ไปที่ Season Shop ตรงนี้ถูกไหมซื้อการ์ดมานะฮะแล้วทีนี้เราจะย้ายเซิร์ฟย้ายไงพี่ย้ายยังไง หนูกดเนี่ยหนูกดลองพยายามกดหาเนี่ยเหมือนแบบอย่างเงี้ยไปไม่ได้ไปไงพี่ไปที่ Season Info ครับ เสร็จแล้วมันก็จะมี Force Skip Exit ถ้ากดแล้วเราจะเด้งออกจากเซิร์ฟ เพราะงั้นผมจะไม่กด โอเคป่ะ ใครที่อยากย้ายเซิร์ฟกดได้เลย อ่า จิ้มตรงนี้เลย จิ้มตรงนี้แล้วคือแบบมันจะเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์ โอเคป่ะ แล้วก็รอไปเล่นเซิร์ฟใหม่ได้เลย เพราะงั้นนี่มันตัวหลักผม ผมจะไม่จิ้ม <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาตัวไก่จิ้ม แต่ก่อนที่ตัวไก่ผมจะจิ้มออกไป ผมจะต้องไปฟาร์มของให้เต็มที่ก่อน หาพวก Star Chrome หาทรัพยากรให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยไป อ่า โอเคป่ะ ก็ประมาณนี้ นี่คือวิธีการออกจากเซิร์ฟเวอร์ โดยการใช้การ์ดย้ายเซิร์ฟเวอร์ครับนะการ์ดย้ายเซิร์ฟเวอร์ก็จะอยู่ในหมวดหมู่เนี่ยการ์ดเนี่ยหน้าตาเงี้ย Scenario Exit Card นะฮะ ราคาแค่หนึ่ง Mystical Mark นะครับ วิธีการออกจากเซิร์ฟเวอร์